ใช่ได้บ่
ได้ค่ะ
มึงดูพี่น้องเราเสียนเราเสียใจเอาซ้ำใดเอา มาแล้วเด้ค่ะ
บอค่ะมื้อนี้ลาอยู่
มาแล้ว
บ่มากก็บ่
นะคะ
มื้อนี้ลาค่ะ
ได้ดีค่าไฟเขาจอดัก
นายเนาะค่ะ นี่คืองานเพิ่นค่ะ นี่งานเพิ่นค่ะ ว่าเราตั้งกล้องจับกันโลดค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังมื้อนี้
แมน ถ่ายคลิปกำนัน
เออ
กันบ่มาเขาก็สิยกหม้อแปลงไฟฟ้าหนีกันเลยได้มาบ่ได้ค่าตกไฟค่าไฟจักวัน
ถ่ายคลิป
เป็นหนี้เพิ่นอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้
เขียนป้ายไว้ อย่าเพึ่งยกไปกำลังไลฟ์สด
เอาแพ้
เออ
ใส่กว่าคือนั้นได้กินแท้
ยากเนาะ ยากเนาะยากยาก
คือบ่คือของอ่อนอัชรา
เออ เออ
อ้อนหันสลาอยู่ไสบ้านเราอยู่ไสเอา
อ่อนอัชรานี่ถ้ามี FC F ใส่กรอก F ฮอทดอกให้มือเดียวก็ได้กิน
บ้านเราอยู่ไส
กุมภาวา
บ้านข่อยอยู่ไสบัด
สีบนเรื่อง
สุวรรณคูหาพุ่น
บอกมานี่มันขายใส่กรอกตี
ขายใส่กรอกแล้วมี FC F ให้แม่ให้เย่ยพร้อม
เอา
หลายมือแล้ว
กำนันแพ้เนี่ยกำนันแพ้ขายใส่กรอก
แมนเป็นอาทิตย์แล้ว
เอา เอามักเป็นครูแข่งเป็นตาศูนย์แต่บัดนี้ป้าพี่ไฟ
อีหลี FC อยู่ภาคใต้เพิ่น F ใส่กรอกให้ย้ายไฟน้องแมวน่ะซื้อเฟซเล่าเพิ่นเคย
เออ
F ของอ่อนให้พี่ไฟพร้อม
เออเออ
เปิดธุรกิจชวนกันแล้ว
บัดนี้กำกำนันแพ้ก็เลยเปิดแข่งแม่นบ่
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กำนันแพ้ก็ขายใส่กรอก
มีเอาบ่ได้เลยคู่แข่งบัดนี้คู่แข่งฉันบัดนี้ ฉันก็ศูนย์แท้คืออย่างไปขายอย่างอื่นคือบ่ขายขายอัน
ไอ้กวาของข่อยว่าผสมดินปลาซิว
ปักสิว
ผสมว่าผสมดินปลาซิว
พี่น้องเพิ่นมาก่อกวนเพิ่นซื่อๆนี่ล่ะ
ผสมดินไฟล้วนๆเลย
เอาที่ยังสุแนวคักเนี่ย
มาก่อกวนเพิ่นซื่อล่ะพี่น้องกำนันแพ้กำลังสิเปิดใส่กรอก เปิดใส่กรอกคู่แข่ง
เปิดแล้วขายแล้วรับออเดอร์แล้ว
เอาเปิดแล้วเตี้ย
จ้าพี่คน F ให้ฮอดฉันดอกเดี๋ยวนี้เพิ่นมาแจ้งแล้วว่าแม่ไฟพี่คนนั่นตั้งใส่กรอกน้ำผมให้แม่เด้อพะนะ
มี เออ คู่แข่งพี่น้อง
นี่ก็ลืมข้าวไปหลายมือหรอกบ่เห็นอ่อนกับบ่คือพ่อนี่
เออนี่ล่ะ บัดที่นี่เฮาก็ต้องเป็นศัตรูกันพี่น้อง
ของแท้มันไม่ได้กินง่ายดอก
สุดมัด
เป็น
ชั่วสิมักชั่วสินั่น
หูแล้ว
หมูชั่วสิขาอยู่หันว่าแม่นสิไปซื้อหมูตลาดมาคันโลดหมูต้องขาเอง มันเป็น
ใส่
signature ของทางร้าน
ใส่กรอกอีหยังหมูหรือว่างูเหลี่ยม
ไส้กรอกหมูผสมงูเหลี่ยม
ว่าแล้วพี่น้อง
โอ้ยมาถามเนี่ยหมูนี่เลี้ยงเองบ้าง
หมูเลี้ยงเอง
ต้องให้อาหารหมูเองเลี้ยงเองพร้อม
บ่ได้พี่น้องบ่ได้ ศูนย์เราได้บัดนี้
ลูกชิ้นปลาผู้ใดเฮ็ดเป็นเนาะ
คู่แข่งพี่น้อง
เอ้ยเจ้าของร้าน
คู่แข่งขายใส่กรอกกับนั่นแพ้
เฮ้ยมาเขียนว่าลูกชิ้นปลาเจ้าของร้านทำเอง
นี่ล่ะหูจักพี่ไฟว่าหัน
ใช่ได้บ่
ได้ค่ะ
มึงดูพี่น้องเราเสียนเราเสียใจเอาซ้ำใดเอา มาแล้วเด้ค่ะ
บอค่ะมื้อนี้ลาอยู่
มาแล้ว
บ่มากก็บ่
นะคะ
มื้อนี้ลาค่ะ
ได้ดีค่าไฟเขาจอดัก
นายเนาะค่ะ นี่คืองานเพิ่นค่ะ นี่งานเพิ่นค่ะ ว่าเราตั้งกล้องจับกันโลดค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยังมื้อนี้
แมน ถ่ายคลิปกำนัน
เออ
กันบ่มาเขาก็สิยกหม้อแปลงไฟฟ้าหนีกันเลยได้มาบ่ได้ค่าตกไฟค่าไฟจักวัน
ถ่ายคลิป
เป็นหนี้เพิ่นอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้
เขียนป้ายไว้ อย่าเพิ่งยกไปกำลังไลฟ์สด
เอาแพ้
เออยากเนาะ
ใส่กว่าคือนั้นได้กินแท้
ยากเนาะยากยาก
คือบ่คือของอ่อนอัชรา
เออ เออ
อ้อนหันสลาอยู่ใสบ้านเราอยู่ใสเอา
อ่อนอัชรานี่ก็มี FC F ใส่กรอก F ฮอทดอกให้มื้อเดียวก็ได้กิน
บ้านเราอยู่ใส
กุมภาวา
บ้านข่อยอยู่ใสบัน
สีบนเรื่อง
สุวรรณคูหาพุ่น
บอกมานี่มันขายใส่กรอกตี
ขายใส่กรอกแล้วมี FC F ให้แม่ให้เย่ยพร้อม
เอา
หลายมื้อแล้ว
กำนันแพ้เนี่ย กำนันแพ้ขายใส่กรอก
แมนเป็นอาทิตย์แล้ว
เอา เอามักเป็นครูแข่งเป็นตาศูนย์แต่บัดนี้ป้าพี่ไฟ
อีหลี FC อยู่ภาคใต้เพิ่น F ใส่กรอกให้ย้ายไฟน้องแมวน่ะซื้อเฟซเล่าเพิ่นเคย
เออ
F ของอ่อนให้พี่ไฟพร้อม
เออเออ
เปิดธุรกิจชวนกันแล้ว
บัดนี้กำกำนันแพ้ก็เลยเปิดแข่ง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กำนันแพ้ก็ขายใส่กรอก
แม่นบ่ มีเอาบ่ได้เลยคู่แข่งบัดนี้คู่แข่งฉันบัดนี้ ฉันก็ศูนย์แท้คืออย่างไปขายอย่างอื่นคือบ่ขายขายอัน
ไอ้กวาของข่อยว่าผสมดินปลาซิว
ปักสิว
ผสมว่าผสมดินปลาซิว
พี่น้องเพิ่นมาก่อกวนเพิ่นซื่อๆนี่ล่ะ
ผสมดินไฟล้วนๆเลย
เอาทุกอย่างสุแนวครับแม่
<laughs> มาก่อกวนเพิ่นซื่อล่ะพี่น้องกำนันแพ้กำลังสิเปิดใส่กอก เปิดใส่กอกคู่แข่ง
เปิดแล้วขายแล้วรับออเดอร์แล้ว
เอาเปิดแล้วเตี้ย
จ้าพี่คนเอฟให้ฮอดฉันดอกเดี๋ยวนี้เพิ่นมาแจ้งแล้วว่าแม่ไฟพี่คนนั้นตั้งใส่กล่องของผมให้แม่เด้อพอนะ
มี เออ คู่แข่งพี่น้อง
แม่ลืมข้าวไปหลายมือเราก็เห็นอ่อนกับว่าคือพ่อนี่
เออนี่ล่ะ บัดที่นี่เฮาก็ต้องเป็นศัตรูกันพี่น้อง
ของแท้เพิ่นบ่ได้กินง่ายดอกตัวสิมักตัวสินั่น
เป็น ฮู้แล้ว
หมูตัวสิขาอยู่หันว่าแม่นสิไปซื้อหมูตลาดมาคั้นโลดหมูต้องขาเองมันเป็น
ใส่
signature ของทางร้าน
ใส่กรอกอีหยังหมูหรือว่างูเหลี่ยม
ไส้กรอกหมูผสมงูเหลี่ยม
ว่าแล้วพี่น้อง
ถามในหมูนี่เลี้ยงเองบ้าง
หมูเลี้ยงเอง
ต้องให้อาหารหมูเองเลี้ยงเองพร้อม
บ่ได้พี่น้องบ่ได้ ศูนย์เราได้บัดนี้
ชิ้นปลาผู้ใดเฮ็ดเปลี่ยน
คู่แข่งพี่น้อง คู่แข่งขายใส่กรอกกับนั่นแพ้
เขาบ่เขียนว่าลูกชิ้นปลาเจ้าของร้านทำเอง
นี่ล่ะฮู้จักพี่ไฟว่าหัน น่ะเฮ็ดหยังอยู่
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เอาเล็กหน่อยอ่อนป๊อปคอร์นไม่ฉันเบียดฉันเฮ็ดบ่เป็นเอามันสิเป็นจังใดดิถามเบิ่งเสีย
ตอนแรกเฮ็ดป๊อปคอร์นจังได
สาธุเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ยอย่าระเบิดใจผู้ขาเด้อ
มึงต้องสาธุปานนั้นติ
ห่วยห่วงชีวิตแม่ไมโครเวฟได้พร้อมพี่น้องห้างกับห้าง
ป๊อปคอร์นเอาเอาไป
เอาเบียร์ปะเนี่ยนะโยเบียร์ปะเนี่ยนั่นนะ
มาอีกมาอีกมาอีกอันเนี้ย
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวให้ฟังอ่ากำลังสูงสองถึงสามนาที
ขอเพิ่นน้ำแหน่ฮะเทีย
เอากูเปิดไฟไปนี่
บ่ทันเปิดข้างนอกได้เสียบปลั๊กก่อนนั่น ขอเพิ่นอีกจักรอบดู
ดังแล้ว
เออขอเพิ่นอีกรอบดูฮะเทียมันให้มันออกมางาม
ก็ให้ออกมางามๆสวยๆคือผู้ขานี่ล่ะอย่าให้มันเป็นระเบิดละหยังโอ้ใครใครแล้วใครขึ้นแล้ว ได้อยู่ดอก
ใครกันไป
อืม
นี่พี่น้องวาโยมันออกอบป๊อปคอร์นบ่ได้เกี่ยวกับเครื่องป๊อปคอร์นเด้บ่ได้เกี่ยวกับเครื่องอบ
อุ้ยก็มาเบิ่งเครื่องแน่นี่เครื่องเก่าบ่แห้งแล้วนี่
ใส่ใส่นี่ดังแล้วดังแล้ว
เออไข่ขึ้นแล้วทงไข่แตกเออ
ไข่แตกไข่ตามันเด้อเด้อ
นี่
เอ้า องค์เหนือหัวเพคะ
ใครอยู่คำอธิษฐานเขาเป็นจริง
องค์เหนือหัวระยะแม่น้ำท่าเพคะ
กำลังนั่งอธิษฐาน
มันเป็นเรื่องธรรมดาของ
เออ ตาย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 
มันเป็นเรื่องธรรมดาของเพศชายต่อเพคะ
กำลังส่งจิตอธิษฐานมันซุกแล้วประเภทนี้ใส่
อ๋อแม่เงินแล้ว
คือองค์เหนือคือองค์พระโอรสเปียนทองเนี่ยกำลังเป็นบาวเป็นแพ้วขึ้นมา
แต่เบิ่งมันติแตกใส่ตามึงอีโยด
ถ้ามันระเบิดก็แสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางบ่
เป็นเรื่องธรรมดาจะต้องมักเล่นบาวซักบาว
เออมันมันมัน
ได้ซอย
เพคะ
แตกอยู่แต่มันแตกแบบแตกเป็น
บ่บ่เจ้าบ่ต้องเล่น
มัน
เม็ดไหม
ในข้าวโพดมันแตก
มันมันบ่ได้แตกระเบิด
เออองค์เหนือหัวเลยย่าแม่น้ำท่า
บ่ยานแต่ถุงลมแตกไหม
มันบวมบ่
เพคะ
เออมันบวมอยู่
เป็นเรื่องธรรมดาของผู้สอนร่อนไส้ตัวเพคะคือพระโอรสพินทองเนี่ยก็ยังเป็นบาวกำลังเป็นบาวเป็นแพ้วขึ้นมานี่มากเล่นซักบาวเด้เพคะ
อืม สมคำอธิษฐานเพิ่นอีหลี
เป็นหยัง
เพิ่นอธิษฐานว่าบ่ให้
นี่ไฟ
เพคะ
มันนั่นระเบิด
เจ้าไปหยังจังเว้าลามกสุกเปียก
มันแค่แตกแค่นั้น
เอาคนมีบุญไหม
ขนาดนั้นนี่ฮะ
เอาล้ามกจังไหน
กสิกรรมหลายคือเจ้าย้าย
อยู่ใน
ซักวาวก็คือชักวาวขึ้น
อยู่ในซองเขาบอกว่าให้มึงหวานก่อนสันติ
ตุ
โอ้ยมันคือมีควัน
เออซักวาวจุฬานั่นแหม่เพคะ
นั่น เอาออกมาก่อนไหมเอาออกมาไหม
มาแล้ว
ใช่ไหมวะ
สีน้ำใส่
เอาออกมาไหม
บ่แมนบักฮา
ซัก
แสดงว่าเราเข้าใจไปเองแม่นบ่
ที่เรากินวันนั้นอ่ะจำได้ปะ
เราคิดไปเอง
เออนั่นแหละยามันแตกอยู่เดี๋ยวนี้
พระองค์คิดไปเองเพคะ
สั่งมาใส่
เอาแม่แม่บ่ได้ออกจากนี่ติ
สั่งมาแต่ Shopee เอาไหมหนูมีอีกสามสอง
อืม
อ้าว
สองชุด
ของเมเจอร์นะอร่อยที่เขาส่งมาให้
แล้วสนมเสนาทั้ง
เอาไปครัวได้ปะ
ยายป้อม
มือนี้เป็นหยังคือบ่ได้
ครัวให้เขาได้
ตายตายมันก็ดังแห้งแท้โย
เอย่างเดียว
ครับ
ก็ได้ปะนี่ มันดังติ้งแล้วดังดังติ้งแล้วเร็วๆ
ดังไฟนะอันนี้แม่จงรักอันนี้แม่มักษา
สมความมุ่งมั่นปรารถนาเฮาบ่
ไปเจอ
ถูกปะ
ไปเจอยังขีบปะ
ตาม
บ่แมนมันสั่น
ถ้าเช่นนั้นพวกมันจะ
ปลาคือหอมแท้
หาพระองค์อยู่ล่าง
ปั่นที่ในโลกหักปั่น
เออ
ลาดสนามหลวง
ยิง
ไม่กู
อีหลี
ไหมอีหลีค่ะพี่น้อง
ใหม่อีหลี
ว้ายพระองค์เพคะ
ใหม่
โดนก็ดีมันตาย
มิฉะนั้นแล้วพวกป้อมฉันและสนมทั้งหลายนี่จะต้องตามไปที่สนามหลวงหาพระโอรส
ว่า กูมากินใหม่
เอาแยกปรุงดูล่ะ
ปิ่นทองนักบัดนี้.